ทันจิโร่อ่ะถ้าอยากเก่งปานวาลีอ่ะต้องมาเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยบ่อยๆนะมีมนี้เอาไปอันดับหนึ่งเลยใน Discord โอ้ อ่ะ วันนี้นะคะเจ้จะมาตรวจงานบ้านที่พวกแกทำเละไว้ใน Discord ชี้หายแล้วไม่ต้องไปลบหลักฐานยังอยู่ครบ
Yeah, boy.
อะไรอ่ะใครส่งอะไรมา ใครไม่เอาหน้าไมเคิลแจ็คสันมาใส่ในอังเงือกวะเนี่ย ไม่มีอะไรมากหรอก นี่สิ นี่สิดีเลเจน
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
อาจารย์แดงแม่งแบบว่าโอเอ๋มากจากวัย60เหลือวัย16
ส้นตีนไอ้สัตว์
แต่มือแม่งแบบอีหยังวะ โอ้โหไอ้เหี้ยอาจารย์แดงไม่กลายเป็นมีมแล้วเนี่ย ปีใหม่ มันเขียนว่าปีใหม่จริงเหรออย่าเข้าใจผิดไม่มันไม่ได้เขียนว่าปีใหม่เพราะแกรู้อยู่แก่ใจไม่ต้องมาแถกีใหญ่ เฮ้ย โอ้พร้อมพัฒนากาแล็กซี่ด้วยพลังแห่งด้านมืดปวดเลือดดาร์ธเวเดอร์อดีตสกายวอล์กเกอร์หนุ่มเบอร์99เอ้ยแต่พูดเป็นเล่นไปที่อเมริกามันมีด้วยนะพรรคการเลือกตั้ง Star Wars เนี่ยเสือ <laughs> ลิงเป็นสัตว์ที่ปีนต้นไม้เก่งมากแต่ว่าเสือมันใช้โปร <laughs> อะไรอ่ะ อะไรอ่ะต่อจากนี้จะมีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาในวงเราอีกคนนึง เดี๋ยว มันไป collab มันไปร่วมงานกันตอนไหนเนี่ยนี่อยากรู้ โอชิกลายเป็นซอมบี้ อยู่ในวงซอมบี้แลนด์ซากา วงคนตาย ไอ้บีมเนี่ยเอาไปเลย10 คะแนนเต็มเจ๊ชอบมากชอบอ่ะชอบไอเดีย โอ้สุดยอดมีมนี้เอาไปอันดับหนึ่งเลยใน Discord ใครไม่ทำวะปรบมือเลย โอ้ สงกรานต์ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้แบบก่อนออกจากบ้าน อันนี้
Bruh.
เทศกาลสงกรานต์เนี่ยคนต้องทำใจนะครับเอาตรงๆอ่ะปะแป้งผู้หญิงอ่ะเขาปะแบบปะแก้มซ้าย ปะแก้มขวา ไอเชี่ยนี่แม่งไม่ใช่ปะแป้งอะไรมึงสาดแป้งชัดๆ <laughs> ก็หมดกันความสวย react มีมก็ประมาณนี้ความจริงมันยังมีอีกเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมา อันแน่ มีคนส่งมาหลังไมค์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ส่งมีมมานะ ตอนนี้ก็ยังส่งได้นะ เอาตรงๆเจ้ไม่ได้เปิดประกวดมีมนะไม่สามารถส่งเข้ามาได้ตลอดนะ เจ๊จะไปตอนไหนล่ะครับ ดึกแล้ว ตอนนี้แหละไปะ